สวัสดีจุงกะแมวบองโพนครับพี่น้อง อ้าวบดไป หลังจากที่ กรีดไปกรีดมานะครับฝังเสาไฟฟ้าแล้ว <laughs> คลิปที่แล้วไปเราไปต่ำเสาไฟฟ้า ไอเสาไม้นะครับหลักสายไฟเขาล่มฝังไปที่เรียบร้อยครับ ก็ ประเทศไปรถมันหลายเกินคนนะครับ รถมันหลายเกินประชากรเฮาบ่พอครับก็เลยต้อง บาวีก็ต้องจอดครับหกล้อดิกามาครับรถไถ เซเบียก็ตักดิน ไว้เราก็นี่เลย แม่งมา โบดำกับหกล้อครับ สมหวังกันรถดำครับหกล้อกัน เฮาก็จัดไปครับรถบดคนละแผนกพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ลูกพี่ เคลียร์ทางขนาดกันครับ บดมาจากพูดพี่น้องมาย่างไก่ไหมไก่โพดเนาะ เรือสิมาหอดทั้งพี่ครับ เดี๋ยวสิจอด รอให้ลูกพี่เคลียร์ทางขนาดนี้ก่อนครับ เอาก็บดกลับไปแล้วก็ไปบดตั้งพูดมองเทดินตั้งหน้าพุ่น เอา พอก่อนครับ เดี๋ยวรอให้ลูกพี่ไปครับกันไปน้ำกลนไปพี่น้อง คนละไม้คนละมือครับคนละคัน คนละคันยังบ่พอนะพี่น้องยังเหลือรถอีก ตอนนี้รถที่ทำงานก็จอดคันหนึ่งครับรถดำ ให้ป้าวีมาขับรถไถไปแล้วครับนี่ผมว่ารถบด อีก2 3 4ก็ขับรถดำกับแมคโครครับ เราพนักงานบดเลยวันนี้ โอ้ สู้จริงๆครับป๋าเรา เรียบลงไป เปล่าเทินอยากบดเหรอ บือ โอ้ แม่ง 18 นาฬิกาครึ่งแล้วฮะ อีกครึ่งชั่วโมงก็จะ 1 ทุ่มแล้วฮะ <laughs> โอ้ มืดแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่ากล้องมันก็แจ้งได้ส่ำนี้ละ ยังไม่หยุดงานครับ ยังไม่เลิกงานพี่น้อง แหม สายลุยไม่คุยให้เสียเวลาครับพี่น้อง และผมก็ต้องบดตรงนี้ไว้ ตรงที่ลงดินใหม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวหาเทื่อยามคืนฝนลงมาครับ ถ้าฝนลงมายามคืนนี่ ถ้าเฮาบ่ได้บดไว้นี่เรียบร้อยเลยเด้นี่ 18 นาฬิกา 22 นาที จะกี่โมงกี่ยามก็อย่าไปสนครับ ป๋าบอกว่างานของเราเองครับ เราใช้เวลาให้คุ้ม ถ้ามันบ่ทันค่ำนะ มันก็คุ้มครับ ก็ถือว่ามันก็แล้วไว มันก็ดีสำหรับเฮานะครับ จัดไป แหม สายลุยไม่คุยเสียเวลาครับพี่น้อง ป๋าบอกเวลาเป็นเงินเป็นทองครับพี่น้องเอ้ย ถ้าวันนี้เสริมดินเสร็จ แต่ว่าข้างในนู่นเสร็จแล้วนะทุกคน ข้างในบุญเสริมดินแล้วเบิดแล้วครับ ก็อาจจะเหลือ เฮ้ย บ่เหลือดอก ข้างในเสริมดินเสร็จหมดแล้วนะครับ เกรดเสร็จหมดแล้ว แล้วผมก็ได้บดออกมารอบหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็สิบดกลับไปคืน เพราะว่าก็เทื่อสิฮอดพุ้นก็สิค่ำมืด มืดเลยแหละครับ เพราะว่ารถบดไม่มีไฟด้วย ไกลครับ เกือบ 2 กิโล เออ 2 กิโลบ่ รถบดมันก็แล่นบ่ได้ไวปานใดครับ บ่มีไฟนำ ก็แล่นนำก้นรถเกรดไม่เราเข้าไปก็ได้ กว่าจะไปถึงนู่นน่ะ มืดแน่ๆ ครับ รถบดเรา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อีหยังก็ได้ อีหยังก็ได้ เข้าใจบ่ <laughs> มองเนี่ย ครับผม ฟ้าวไปไปยัง อยากบดแล้วนี่ ฟ้าว ฟ้าวเร็วๆ เนี่ย อยากบดแล้ว <laughs> หัว หัว <laughs> เขาเกียร์ผิด เร็วนะเต้ เฮ้ย ค่ำมากแกก็สิเมื่อยแน่ ถ้าจักหยังเป็นหยังเนาะพี่น้อง ก็ไคแน่ บ่ค่อยฮ้ายปานใด ถ้าว่าฮ้ายนี่บ่อยากเว้านำปานใดเด้ เลย มันบ่แล้ว เฮาจะค่อยมากรีดใหม่มื้ออื่น ว่าจะลงดินไว้ครับ หาเทื่อมื้ออื่นเพิ่นได้ โอ้ เสียงดัง หาเทื่อมื้ออื่นเพิ่นได้ย้ายรถไปลงไอ้ตักบ่อลูกรังนะครับ โอ้ มืดเข้ามืดเข้าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวผมสิบดนี่ก่อนครับ มันสิค่ำพี่น้อง จวด โอ้ มองทางจะไม่เห็นแล้วพี่น้อง ถ้าเข้าไปในฮ่มยางเรียบร้อยครับ แนมทางบ่เห็นเลย จะว่ามืดอะ ไฟก็บ่มี ระยะทางไกลมาก เพื่อสิไปฮอดหม่องพุ้นก็สิอยู่ประมาณจักมืดพอดีครับพี่น้อง หม่องจอดรถ รถบดบ่มีไฟครับ ถ้าเข้ามาในจังซี่ก็มืดแนมบ่เห็นเลยครับ ถ้าหม่องใดง่ายางคุ้มสองข้างก็เรียบร้อยครับ เห็นบ่ มืดๆ ข้างหน้า สุดจัดพี่น้อง กี่โมงกี่ยามไม่เกี่ยวครับ ป๋าสั่งลุยลูกเดียว จัดไป เขาไปกันเบิดแล้วครับ ไปกันหมดแล้ว เหลือผมนี่แหละคันสุดท้าย ไม่เราก็ไปก่อนแล้ว เหลือผมคันสุดท้ายแถมไม่มีไฟอีกต่างหาก โอ้ ยับเมนตีนเลย เนี่ย ถ้าเข้ามาอย่างเงี้ย มืดตึ๊บเลยครับ ผมก็สิได้ใช้ไฟฉายโทรศัพท์นี่แหละ ส่องไป แต่ก็อาจจะพองมๆ ไปได้อยู่ครับ อาจจะพองมๆ ไปได้อยู่ โอ้ ยับเมนตีนเอ้ย ไม่รู้ล่ะ เหลียวเห็นแต่ขาวๆ ไปนำขอบขาวๆ ไปแล้ว หนีเด้อ ผู้ใดอยู่ทางหน้าบ่เห็น เหยียบขี้แตกลูกเดียว ถ้าเจอหม่องใดง่ายางคุ้มสองข้างทางก็เรียบร้อยครับ มืดแบบนี้เลย นี่ แบบนี้เลย เออ แนมบ่เห็นแล้วพี่น้อง อ่ะ รอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ